ก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดที่วาง iPad นะครับ กล่องเปล่าหนึ่งใบนะครับ จากนั้นเราก็นำมีดหรือคัตเตอร์นะครับ มาปาดนะครับ ผมจะเจาะตรงกลางกล่องนะครับ ระหว่างฝานะครับ ฝาตรงช่วงประมาณกลางกล่องนะครับ แล้วก็กรีดลงมาเนี่ยครับ ระยะห่างก็ประมาณ 1 นิ้วนะครับ จากขอบนะครับ ฝั่งนี้ก็กรีดลงมาเหมือนกันนะครับ กรีดมาฮอดตรงเส้น ก็เหลือไว้ประมาณ 1 นิ้วคือกันนะครับ แล้วก็กรีดด้านล่างอีกเทื่อหนึ่ง นี่พอกรีดเสร็จแล้วเราก็พับนะครับ พับให้นี่ครับผม ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ที่มันเด้งๆแบบนี้ ผมก็สิหาเทปมาติดนะครับ นี่ เทปมาติดให้มันแน่นหนานะครับ ผมเฮ็ดใส่เองผมก็จัดให้มันเบิดกล่องเลยครับ ติดให้มันเบิดกล่อง นี่ผมก็ได้มาจากลูกค้ามาซื้อรองเท้าแล้วเพิ่นก็บ่เอากลับนำนะครับ นี่ ผมก็ได้ประโยชน์ต่อเลยครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วก็สิประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ